สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำร้านสะดวกซักแห่งใหม่ ภายในอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับร้านนี้ค่ะ ออลเดย์ WASH&DRY ซักอบจบใน 1 ชั่วโมง สะดวกสะอาดรวดเร็วกำจัดไรฝุ่นสำหรับทำเลที่ตั้งค่ะ อยู่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้ามาในซอยป้าระเบียบประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ลมเย็นโล่งโปร่งสบาย มีจุดพักนั่งแบบนี้คอยให้บริการสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการภายในร้านแห่งนี้ค่ะ ภายในร้านของเราค่ะ ก็มีการแจ้ง instruction และฟังก์ชันต่างๆ อย่างชัดเจน ท่านไหนที่ไม่เคยมาใช้บริการหมดกังวลได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะเรายังมีการแจ้ง 5 ไอเทมที่ท่านไม่สามารถนำมาใช้ในตัวเครื่องซักได้นะคะ มีทั้งในส่วนของรองเท้านะคะ ผงซักฟอก ของใช้สัตว์เลี้ยง ไฟแช็ก และพรมเช็ดเท้าค่ะ สินค้าภายในร้านของเราทั้งเครื่องซักและเครื่องอบเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ Import ตรงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีทั้งรุ่นยิปโซและรุ่นเมแท็กค่ะ มีส่วนของเครื่อง S-Box ด้วยนะคะสำหรับเครื่องที่จัดจำหน่ายน้ำยาซักและน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ และที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ เครื่องนี้มีชื่อว่าเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เหรียญในเครื่องซักและเครื่องอบภายในร้านนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปพบกับเครื่องต่างๆ ภายในร้านนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับเครื่องตัวนี้ค่ะ มีชื่อว่าเครื่อง S-Box เป็นเครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัติค่ะ วิธีการใช้งานใช้ยังไง เดี๋ยวดิฉันจะโชว์ทุกท่านให้ได้รับทราบกันนะคะ อันดับแรกเลยให้ทุกท่านกดปุ่มสินค้าที่ต้องการค่ะ ลำดับถัดไปให้หยอดเหรียญได้เลยนะคะ และเครื่องเขาจะทำการผลักสินค้าออกมาทางช่องนี้นะคะ เราจะสามารถรับสินค้าทางช่องนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเลือกอีกหนึ่งสินค้านะคะ ให้เรากดไปก่อนนะคะ และหยอดเหรียญทีหลังนั่นเองค่ะ เครื่องก็จะดันสินค้าออกมาแบบเดิมนะคะ และตอนนี้ดิฉันก็ได้แล้วค่ะ น้ำยาซักและน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปซักผ้ากันค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้นำเหรียญมาค่ะ หมดกังวลได้เลย เพราะว่าภายในร้านของเรามีเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติรุ่นมินิอยู่ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะสามารถจ่ายเหรียญได้อย่างแม่นยำค่ะ วิธีการใช้งานเดี๋ยวเราไปสาธิตกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกท่านสอดธนบัตรเข้าไปค่ะ ต่อมาเขาก็จะจ่ายเหรียญให้เราแบบนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะสามารถแลกสอดธนบัตรได้ตั้งแต่แบงค์20 50 และแบงค์100ค่ะ เดี๋ยวเราไปซักผ้ากันนะคะ หลังจากที่เราได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซัก และเหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มซักผ้ากันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกท่านเปิดตู้นะคะ และนำผ้าใส่เข้าไปค่ะ อย่าลืมปิดฝาให้สนิทนะคะ หลังจากที่เรานำผ้าใส่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาซักกันค่ะ ช่องใส่น้ำยานะคะ จะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องค่ะ ด้านในจะเป็นช่องน้ำยาปรับผ้านุ่ม และด้านหน้าจะเป็นน้ำยาซักผ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะคะ สำหรับช่องด้านในจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เสร็จแล้วให้ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำยากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกโหมดในการซักกันค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันค่ะ มีโหมดน้ำเย็น โหมดน้ำอุ่น และโหมดน้ำร้อนค่ะ แต่ละโหมดค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ โหมดน้ำเย็นราคา 40 บาท โหมดน้ำอุ่นราคา 50 บาท และโหมดน้ำร้อนราคา 60 บาทค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็นโหมดน้ำเย็นนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ให้เราหยอดเหรียญตามจำนวนเงินได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่เหรียญครบแล้วนะคะ เราก็จะมากดปุ่ม Start กันค่ะ และรอเครื่องทำงานสักครู่ค่ะ หลังจากนี้เครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากที่เราซักผ้ากันเสร็จแล้วนะคะ ทางร้านก็มีบริการเครื่องอบผ้าให้ด้วยค่ะ ครบจบในที่เดียว เดี๋ยวเราไปอบผ้ากันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราได้นำผ้าใส่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกโหมดในการทำงานของเครื่องกันค่ะ เครื่องตัวนี้มีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันค่ะ มีร้อนสูง ร้อน และถนอมผ้าค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นการใช้งานอุณหภูมิร้อนสูงค่ะ แต่ละโหมดนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ 40 บาทนั่นเองค่ะ เริ่มจากเราจะหยอดเหรียญตามราคานะคะ เมื่อหยอดเหรียญครบแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่พาทุกท่านมาใช้บริการกับร้าน ออลเดย์ WASH&DRY ซักอบจบใน 1 ชั่วโมง ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาใช้บริการและสอบถามได้ค่ะ เนรมิตร้านสะดวกซักที่ดีที่สุดของคุณกับ Duck Wash ค่ะ